งบกำไรขาดทุนของ HANA ซึ่ง ว่าเกี่ยวกับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เหมือนกับเดลต้าที่ผมคุยเมื่อวานนะว่า HANA เขาเป็นยังไงดูงบกำไรขาดทุนเขามี เอากำไร สุทธินะ ปี 61 2,375 ล้านบาทปี 62 1,804 ล้านบาทปี 63 1,907 ล้านบาทปี 64 1,545 ล้านบาทปี 65 2,102 ล้านบาท แสดงว่าเขายังทำกำไรไม่เท่าปี 61 ก่อนโควิดเลยแต่ช่วงโควิดเขาได้รับผลกระทบ หรือเปล่า น่าจะได้ด้วยเพราะว่า ยอดกำไรเขาลดลงเลยลดลงเกือบ ลดลงไปเกือบ500ล้านบาท กำไรเขานะฮะ แต่ว่าปี 65 เขายังทำกำไรไม่เท่าปี 61 เลย เรามาดูทำไมกำไรเขาไม่ได้เติบโตอย่างเท่าที่ควร ไม่ได้เติบโตแบบหวือหวา แล้วมาดูเรื่องของ เขาจะเป็น growth stock 61 เขา 2,375 ล้านบาทมาปี 65 เขาเหลือ 2,100 เขากำไรเขาทำกำไรลดลงงบกำไรขาดทุนเขาปี 65 เลยกันนะ ทำไมเขาถึงได้กำไรถึงไม่เท่าเมื่อปี 61 เนาะมาดูกันละเอียดกันนะเนาะครับรายได้เขานะฮะ รายได้จากการทำธุรกิจเขานี่ 27,167 ล้านบาทนี่คือปี65 นะ และรายได้อื่นก็486 ล้านบาทรวมแล้วรายได้หนึ่งเขาคือ 27,655 ล้านบาท มาดูต้นทุนค่าใช้จ่าย เพราะงบกำไรขาดทุนก็จะมีหนึ่งรายได้กับรายจ่ายมาดูรายจ่ายเขาคือ ต้นทุนรายจ่ายเขา 23,506 ล้านบาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว นะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะเอารายได้นะมาหักด้วยรายจ่ายเขามีกำไรสุทธิที่ 2,102 ล้านบาทนี่คือปี 65 นะฮะนี่มาดูงบกระแสเงินสดเขา จะเป็นตัวชี้บ่งบอกว่าที่เขามีกำไรเนี่ยแล้วเอาไปทำอะไร รายได้เข้ามาจากไหนมาดูนะฮะ มาดูว่า คำว่า งบกระแสเงินสดเนี่ยมันเป็นตัวชี้ว่าเงินเขาไหลเข้าไหลออกเป็นไงบริษัทนี้นะกลุ่มนี้นะว่าเงินเขาเป็นยังไงเนาะไหลเข้าไหลออกเป็นไงนะมาดูเป็นตัวตัวเลย CFO คือ Cash flow from Operating Activity คือ เงินสดสุทธิ กิจกรรม ในการ ดำเนินงานเขาว่าเป็นยังไงจากการดำเนินงานเขามีกำไรอะไรมั่งก็มีกำไรค่าเสื่อม ที่เห็นชัดที่เป็นตัวเลขที่เป็นค่าบวกนะฮะเขามีกำไรอยู่ 2,209 ล้านเขามีกำไรเขาทำกำไรได้ดีนะเขามีค่าเสื่อมอยู่ที่ 1,629 ล้านบาทนะอันนี้คือส่วนและตัวเลขอื่นก็เป็นตัวเลข ไม่เอ่ยถึงนะพวกอัตราแลกเปลี่ยนอะไรผมไม่เอ่ยถึงดีกว่าเอาว่าเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะเบ็ดเสร็จแล้ว เงินสด ในการดำเนินงานเขาเนี่ยติดค่าบวก 2,397 ล้านบาทโอ้นี่เขาสุดยอดเลย เขาทำกำไรแล้วก็มีค่าเสื่อมออกมาแล้วติดค่าบวกอยู่ 3,997 ล้าน ดีนะเขามีกำไรได้ดีมากทำกำไรดีมากเลยปี65เขานะทีนี้มาดูเรื่องของ เขาต้องตัดสินค้าคงเหลือเลย คือสินค้าคงเหลือสินค้าในสต็อกเขาเนี่ยคือค่าคงเหลือเขาเนี่ยเขาต้องตัดตัวนี้ออกไปเป็นติดค่าลบอยู่ที่ ลบ 2,666 ล้านบาท ที่ สุทธิกิจกรรมการดำเนินงานของเขาเนี่ยเหลือ บวก 1,341 ล้านบาททุกท่านที่ระหว่างเดินทางนะฮะอยู่ระหว่างเดินทางก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะ นะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ ไปถึงที่งานด้วยความปลอดภัยแล้วก็ที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรก็มีธุรกิจที่ท่านรุ่งเรืองเติบโตนะฮะเติบโตมีกำไรกำไรกำไร เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีและให้ได้และแบ่งปันบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของตนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามผู้จัด